ตอนแรกอาจารย์ตั้งใจว่าจะไม่ได้มาพยากรณ์นะ แต่ว่าอาจารย์คิดไปคิดมาอาจารย์คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่รอให้อาจารย์พยากรณ์เดือนมิถุนาที่จะถึงนี้ แล้วก็การพยากรณ์ของอาจารย์น่าจะสามารถทำให้ทุกคนสามารถที่จะวางแผนแล้วก็ระมัดระวังตัวเองในเดือนหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาพยากรณ์อยู่ที่บ้านแบบสบายๆนะครับ เราทุกคนก็ฟังแบบสบายๆ แล้วก็วันนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ที่มันเป็นเรื่องเด่นๆแล้วกันเนาะแต่ละราศีจะได้ไม่ยาวจนเกินไป เริ่มเลยนะ มาเริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษ ทุกคนครับเดือนหน้าระมัดระวังอย่างนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ คนใกล้ตัวเราคนรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นคนอยู่ในบ้าน คนที่ทำงานเนี่ย หาแต่เรื่องหงุดหงิดให้กับเรา เรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ หรือบางคนอาจจะเอาเรื่องของเราไปนินทา ไปใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนรอบข้างเข้าใจเราผิด บางคนถึงขั้นกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเวลาที่เราจะพูดจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังว่าคนรอบข้างเขาจะไปตีความผิดไปนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการเงิน เรื่องการเงินของลัคนาราศีเมษมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่เป็นการเข้ามาเรื่อยๆแบบไม่ได้แบบที่เราตั้งใจอ่ะสมมติว่า เราตั้งใจไว้ว่าเดือนนี้จะทำยอดขายให้ได้2ล้านบาท มันอาจจะได้ล้านหนึ่งล้านสองแต่ถามว่ามันได้มาไหมมันได้มา แต่มันไม่ถึงขั้นทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จได้ หรือบางคนเนี่ยทำงานเป็นพนักงานประจำหรือว่าทำงานเป็นเซลล์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเคยคิดไว้ว่าเราจะได้ค่าตอบแทนประมาณนี้แต่ท้ายสุดแล้ว มันมีเรื่องทำให้เราได้เงินน้อยลง แบบมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องงานเนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาตามมาทำให้เราตั้งตัวไม่ติด ก็คือมีเรื่องให้แก้อยู่ตลอดเวลา ปวดหัวบางคนถึงขั้นต้องหอบงานกลับบ้านมาทำที่บ้าน ก็คือทำงานจบที่ออฟฟิศไม่ได้ต้องมาจบที่บ้าน แต่ทำที่บ้านก็จบไม่ได้อยู่ดี มันเหมือนเป็นการปัญหาของงานมันเรื้อรังไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำว่าช่วงนี้นะให้ระมัดระวังเรื่องร่างกายสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องไมเกรนแล้วก็การปวดหัวครับ ต่อมาเรามาดูพฤษภกัน พฤษภเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ดีมากนะ เป็นปีที่โอกาสในชีวิตหลั่งไหลมาค่อนข้างเยอะมากเลยตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเนาะ แล้วมาเดือนมิถุนายนนี้คำว่าโอกาสเนี่ยมันอาจจะมาในรูปแบบของความรู้ของผู้หลักผู้ใหญ่ของผู้คน โอกาสที่เราจะได้ทำงาน ที่จะทำให้เราเติบโตโอกาสที่จะมีเงินที่จะทำให้เรามีทุนในการต่อยอดในการทำธุรกิจต่างๆ หรือโอกาสด้านความรู้ ซึ่งเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เนี่ยโอกาสเหล่านี้หลั่งไหลมาแล้วนะ เตรียมรับมือให้ดี เป็นช่วงที่ดวงเปิดฟ้าเปิดโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาอย่างเต็มที่ แต่มันจะไม่ได้แบบดีจนถึงขั้นเดือนเดียวตู้มรวยเลยนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนกับเทวดาท่านจัดสรรให้เราต้องไปเจอคนนี้ เพื่อให้ได้รับสิ่งนี้ได้รับสิ่งนี้เพื่อให้เติบโตและก้าวไปแบบนี้ คนที่มีปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นไปเรื่อยๆ ชีวิตมันก็เลยแบบดีขึ้น แบบต่อเนื่องทำให้สภาพจิตใจของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญนะมีโอกาสที่เราจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆผู้คนใหม่ๆแล้วก็โอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันคนที่มีปัญหาช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาช่วยทำให้ทุเลาเบาบางลงด้วยนะครับงานก็ทำงานเสร็จไวเข้าใจระบบแล้วก็มีความเชี่ยวชาญได้อย่างดีที่สำคัญนะช่วงนี้เจ้านายรักมาก ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เราใฝ่ฝันปีนี้อาจจะสมหวังแล้วก็จะเริ่มตั้งเขาตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับต่อมาเรามาดูเมถุนกันนะ เมถุนเนี่ยข้อดีอย่างที่หนึ่งเลยเดือนมิถุนาเนี่ยหาเงินง่าย ได้เงินเยอะ ข้อเสียคือ เก็บเงินไม่อยู่ได้มาปุ๊บมีเรื่องต้องเสียตลอดเลยไม่เสียเพราะว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองหรือว่าควบคุมกิเลสตัวเองไม่ได้ก็เสียไปกับการเดินทางหรือเสียไปกับคนรอบข้างและเป็นอีกราศีหนึ่งที่คล้ายๆกับราศีเมษก็คือคนรอบตัวทำให้เราทุกข์ใจมีเรื่องต้องตามเช็ดตามล้างอยู่ตลอดเวลามากกว่านั้นนะมีคนเนี่ยจับกลุ่มกันเอาเราไปปั่นเอาเราไปเมาส์อย่างสนุกปากทั้งในเรื่องชีวิต โดยรอบที่เป็นเรื่องจริงหรือในโลกออนไลน์คนก็จะเอาเราไปนินทาว่ารายได้ง่ายมากกว่านั้นคือคนมีคู่ช่วงนี้แฟนของเราอ่ะกับเราอ่ะทำอะไรก็เป็นไม่เข้าตากันน่ะผิดใจกันได้ง่ายเอะอะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรากับแฟนก็เลยไม่ค่อยอยากคุยกันเท่าไหร่ดีกันได้แป๊บเดียวทะเลาะกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีสติให้มากดูแลความคิดและความรู้สึกของตัวเองให้ดีที่สำคัญคืออะไรที่เป็นความลับของเราที่ไม่ควรเล่าให้คนฟังอย่าไปเล่าเพราะช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้ครับส่วนกรกฎนะ กรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยบอกอย่างหนึ่งว่าบ้างานมากคนที่มีงานประจำเนี่ยอยากหางานเพิ่มอยากทำงานเสริมอยากหารายได้เพิ่มคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยากขยายธุรกิจของตัวเองอยากเพิ่มนั่นเพิ่มนี่อยากทำโน่นทำนี่มากขึ้นหรือคนที่ค้าขายช่วงนี้อยากหาสินค้ามาขายเพิ่มเพราะว่าช่วงนี้บ้างานแล้วก็บ้าเงินคำว่าบ้าเงินของอาจารย์คือคลั่งอยากหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่าเป็นช่วงเดือนที่เงินกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆโอกาสในการด้านการงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันและที่สำคัญนะช่วงมิถุนาเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์โชคลาภสูงมากปัญหาทุกอย่างในชีวิตเนี่ยค่อยๆคลี่คลายเรียกได้ว่าเป็นดวงของพญานาหมื่นเป็นลูกพญานาหมื่นเพราะว่าทำอะไรก็ดีไปหมดแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละแต่ในความเหนื่อยนั้นค่าตอบแทนทั้งด้านจิตใจแล้วก็ด้านทรัพย์สินมันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับต่อมาเรามาดูสิงห์กันนะครับ ลัคนาราศีสิงห์เหนื่อยเนาะเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> มีเรื่องเหนื่อยหนักๆหลักๆก็คือเรื่องของงานนะครับและงานเนี่ยส่วนมากเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราหนักมากกว่านั้นคือเพื่อนร่วมงานคู่ค้าหุ้นส่วนบางทีเหมือนเขาจะเข้ามาช่วยทำให้งานเราดีเขาควรจะทำให้งานเราดีขึ้นราบรื่นขึ้นแต่กลายเป็นว่าเขาทำให้มันหนักขึ้นยากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมสร้างปัญหาให้เรามากขึ้นกว่าเดิมมากกว่านั้นคือคนที่ค้าขายหรือคนที่เป็นเซลล์ในช่วงนี้ปิดการขายยากผิดปกติแต่ถ้าปิดได้จะได้ก้อนใหญ่นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ในการทำงานเนี่ยใช้ความอดทนสูงแต่เชื่ออาจารย์เถอะว่าในความอดทนสูงที่เราสู้ที่มันหนักมันเหนื่อยอยู่ตอนนี้ค่าตอบแทนมันคุ้มค่าแต่อาจจะต้องสู้รบปรบมือสูงหน่อยนะครับแล้วก็มันมากับความเครียดมากกว่านั้นอีก <laughs> แฟนของเราอ่ะคนที่มีแฟนนะแฟนอ่ะจะมีเรื่องที่ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจลึกๆอยู่ในใจนะครับแล้วจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นแฟนไม่มีวินัยแฟนไม่สู้งานแฟนไม่รับผิดชอบหรือแฟนดูแบบไม่ขยันทำงานทั้งๆที่เราขยันมากอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันผสมกันมาเรื่อยๆมันอัดอั้นตันใจและมีเกณฑ์สูงมากว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มันจะระเบิดออกมา ดูอารมณ์ตัวเองให้ดีแล้วก็ควบคุมอารมณ์ดีๆนะอย่าให้มันทะเลาะกันจนถึงขั้นต้องแบบ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่โชคดีนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่เพื่อนจะเข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจอย่างดีเลยครับลัคนาราศีกัน ระวังอย่างแรกสุขภาพระบบทางเดินหายใจไมเกรนปวดหัวเครียดนะครับช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวนะครับปล่อยตัวให้ตัวเองดิ่งลงไปลึกๆแล้วก็รู้สึกเหงารู้สึกไม่มีใครเคว้งคว้างมากๆช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลัคนาราศีกันนะเป็นช่วงที่แบบ ต้องการคน healing อ่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกนะถ้าสมมติเรารอใครบางคนมา healing เรามาทำให้เราดีขึ้นมันจะยากเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะลุกขึ้นมาเจอสังคมใหม่ๆจะทำให้เรามีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็มีกำลังแรงใจในการสู้ชีวิตมากยิ่งขึ้นค่าใช้จ่ายเดือนนี้สูงนะสูงเลยแหละนะครับได้เงินเข้ามาปุ๊บแป๊บเดียวไหลออกไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องมีสติให้มากเพราะอะไรทำไมต้องมีสติให้มากสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือช่วงนี้เดือนมิถุนายนชาวลัคนาราศีกันเป็นลัคนาราศีที่ มีเกณฑ์ว่าจะตัดสินใจพลาดบ่อยซื้อของก็พลาดซื้อของมาก็ไม่ตรงปกซื้อมาเสร็จเรียบร้อยก็พังหรือว่ามีปัญหาหรือซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วไม่ตรงสเปคก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นสูงมากนะครับส่วนเรื่องการทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับอาจจะได้ย้ายสาขา นะครับย้ายสาขาหรือว่าย้ายที่ทำงานหรือว่าตัดสินใจออกจากงานแล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งใหม่ช่วงนี้ ลัคนาราศีกันน่ะจำเป็นต้องอาศัย บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ มีโอกาสไปไหว้พญานาคไหว้พระพิฆเนศพระแม่สุรัสวดี หรือว่าเทพต่างๆที่เราเคารพรักบูชานะครับ แล้วก็การไหว้ที่ดีต้องมีจิตที่มีสมาธิด้วยนะครับ มีโอกาสก็แวะมานะครับที่จักรพรรดิเทวาลัย แต่เชื่ออาจารย์เถอะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นำไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ขออย่างเดียวนะ รักษาใจให้ดีเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นครับ ลัคนาราศีตุล ช่วงนี้อินมาก <laughs> อินกับทุกเรื่อง ดูซีรีส์น้ำตาก็ไหลง่าย คุยเรื่องชาวบ้านก็ออกรสออกชาติ ตามเรื่องดราม่าก็ตามไม่หยุดจนนอนไม่หลับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบจิตใจไหลไปกับทุกที่ แต่จิตใจไม่อยู่กับตัวเอง อินกับทุกเรื่องที่อยู่นอกรอบตัวนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกนะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องรับมืออะไร รับมือกับการเงิน เพราะตอนนี้การเงินเงินเข้ามาเนี่ยหมดไปไวมาก แล้วหมดไปกับอะไร ไม่ได้หมดกับจากการ ปัญหาของตัวเองนะ หมดกันไปกับคนรอบตัวที่สร้างปัญหาให้กับเรา หมดไปกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น และช่วงนี้มีเกณฑ์สูงมากๆว่าจะมีคนมายืมตังเราแล้วไม่คืน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสติสตังเราจะใจอ่อน เขามาเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังลองให้เราฟังนิดนึง เราจะใจอ่อนแล้วก็จะควักแบบสายเปย์ปุ๊บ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 อย่างเงี้ย ไม่เอานะ ช่วงนี้จิตใจต้องมั่นคง เพราะว่าไม่งั้นนะมันจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนมาเบียดเบียนเราง่าย และจะทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่มีปัญหา แต่เรื่องการเงินของเราอ่ะมันมีเกณฑ์ดีอยู่นะครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นอยู่ มันมีช่องทางของการมาของเงินอยู่ แต่เราต้องใจแข็งมากยิ่งขึ้น และเป็นลัคนาราศีนะที่ ต้องทำบุญ อีกราศีหนึ่งที่ช่วงนี้ถือว่าเจ้ากรรมนายเวรแรง เพราะฉะนั้นมีโอกาสให้ทำบุญนะครับ ทานศีลภาวนาอย่าขาดนะครับ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะครับ ต่อมาลัคนาราศีพิจิกนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์จะบอกอย่างนี้ ตั้งแต่เดือนที่แล้วอาจารย์ก็บอกว่าดีใช่ไหม เพราะว่าปีนี้เป็นปีทองของลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็อีกหลายราศีเลย แต่ที่แบบดีมากๆเนี่ยมีพฤษภกับพิจิกนะครับ พิจิกเนี่ยดีแบบในรอบ10ปี 12 ปีเลยนะ ทีนี้เรามาดูมิถุนายนของพิจิกกันว่าเป็นยังไงนะครับ ดูปากอาจารย์นะ เป็นดวงของพญานาหมื่น ดี ดีเลยนะ ดีมาก อย่างที่หนึ่งแต่ว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยต้องยอมรับอย่างว่าลัคนาราศีพิจิกอะจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่ามีเรื่องให้ทำใหม่ๆเยอะมาก ตื่นเต้นนอนบ่หลับ ตื่นเต้นอยากทำโน่นอยากทำนี่ มีเรื่องสนุกอยากทำค่อนข้างเยอะมาก อยากทำงานโน่นอยากทำงานนี่แล้วเป็นทุกเรื่องที่เราอินหมดเลย และมีเกณฑ์ว่าบริวารจะเยอะขึ้น รู้จักคนมากขึ้นส่วนมากก็จะเป็นคนกลุ่มคนที่แบบอายุน้อยกว่าเราอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่น้อยกว่าเราเนี่ยเราจะได้รู้จักเยอะขึ้นทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ ทีนี้คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเรามาระวังนะมันจะมีเกณฑ์แบบว่ามีเด็กๆอ่ะ เรามีโอกาสจะได้เลี้ยงต้อยอ่ะเข้าใจคำว่าเลี้ยงต้อยไหม เหมือนแบบอยู่ดีๆก็จะแบบได้อุปการะเด็กด้วยความแบบพิศวาสทั้งหญิงและชายอย่างเงี้ยคนคนหนึ่งที่จะสามารถดูแลเด็กได้นั่นหมายความว่าอะไร มีเงิน เงินกำลังไหลมาเรื่อยๆนะนี่แต่ถามว่าจะหมดเงินไปกับการลงทุนไหมมีแน่ๆนะครับแต่ว่าเงินก็เข้ามาไม่ขาดมือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเงินดีขึ้นเรื่อยๆเงินทับตัวทับไปตลอดทั้งปีเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์พยากรณ์แบบนี้แล้วลัคนาราศีพิจิกนอนเอดเลดอยู่ที่บ้านนี้ก็ไม่ได้นะก็ต้องลุกขึ้นมาทำมาหากินนะครับต้องลุกขึ้นมาทำมาหากินแต่พื้นดวงโดยพื้นฐานโดยรวมแล้วเนี่ยการเงินดีการงานดีมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นสังคมดีขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ดวงพญานาหมื่น เงินทรัพย์สมบัติบริวารบารมีมาครบครับอีกเรื่องอื่นถ้าเป็นเรื่องของการเงินการงานเนาะพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมหุ้นลงทุนสูงแล้วก็ เป็นการลงทุนที่ เน้นการเติบโตในระยะยาวส่วนคนที่มีแฟนช่วงนี้จะเข้าใจกันดีนะครับแต่การเข้าใจกันดีมันเกิดจากการเกิดปัญหาก่อนแล้วทำให้เราได้รักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็ยินดีกับพิจิกนะครับแต่ก็ต้องใช้ชีวิตบนสติให้มากที่สุดเพราะว่าช่วงนี้เราตื่นเต้นกับทุกเรื่องแล้วก็เรามีเรื่องยั่วยุค่อนข้างเยอะมากเลย มีสตินะต่อมาเรามาดูลัคนาราศีธนูกันว่าเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงบ้าง คนที่อยู่ กรุงเทพหรือทำงานต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย โทรไปหาทางบ้านทีไรเนี่ย แทนที่จะได้รอยยิ้มช่วงนี้กลับ ได้รับความเครียดแทน มีเรื่องที่ทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมหนักกว่าเดิมเครียดกว่าเดิมคุยกับทางบ้านทีไรเจอแต่ปัญหาปัญหาที่เราไม่ได้สร้างขึ้นเพราะฉะนั้นก็เวลาที่เรากตัญญูก็ต้องกตัญญูมีเหตุมีผลในขอบในเขต และคนแรกที่เราต้องกตัญญูนั่นก็คือตัวเราเองก่อนนะรักตัวเองให้มากๆนะครับอย่า จนถึงขั้นตัวเองต้องเหนื่อยแล้วเดินต่อไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญมากไม่ได้แปลว่าอาจารย์บอกว่าไม่ให้กตัญญูกับพ่อแม่นะตัวอาจารย์เนี่ยกตัญญูกับพ่อแม่แบบสูงสุดเลยแต่ทุกการกตัญญูนั้นต้องมีสติมีปัญญากำกับเสมอนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ทางบ้านจะทำให้เราปวดหัว เครียดนะครับแล้วก็กระทบกับเรื่องของการงานการเงินของเราด้วยกระทบกับความสุขของเราด้วยนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะ การเงินเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ถ้าเราสามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้นะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยจะทำให้การเงินของเราเนี่ยเงินของเราจะติดกระเป๋ามากขึ้นมีเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ถึงแม้ว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีโอกาสได้เข้าสังคมเยอะขึ้นบ่อยขึ้นแต่การเข้าสังคมนั้นก็จะทำให้เรามีโอกาสมากยิ่งขึ้นและส่งผลให้การเงินของเราดีมากยิ่งขึ้นเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์คนจะมายืมตังค์อาจารย์บอกอย่างนี้ห้ามไม่ใครยืมตังค์เพราะว่าถ้ายืมในช่วงนี้ยังไงก็ไม่ได้เงินคืนคนสมัครงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตและหลายคนนะครับช่วงนี้จะมีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นอย่าให้เรื่องเครียดเรื่องอื่นมากระทบกับความเติบโตและความก้าวหน้าของตัวเองนะครับ ต่อมาเรามาดูมังกร มังกรช่วงนี้อารมณ์เบื่อบ่อยมาก มีความแบบ เบื่อเจอคน เบื่อเจอผู้คน ไม่อยากรู้จักใคร ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากทำอะไรเลยนะครับ เบื่อมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรือทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำมาในระยะยาว เริ่มรู้สึกเบื่องานตัวเอง แล้วก็อยากทำอย่างอื่นใหม่ๆ อยากเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นช่วงปลีกวิเวกแล้วก็ทบทวนตัวเองค่อนข้างมาก แล้วก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากวางแผนชีวิตใหม่ มีแนวโน้มสูงมากเลยนะครับ ว่าจะมีโอกาสที่จะทำธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าหางานแบบใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ แต่อาจารย์มีเตือนเรื่องหนึ่ง เตือนว่าในเรื่องคนในบ้านและคนในครอบครัวระมัดระวังว่าจะมีอาการป่วยดูแลกันดีๆนะครับ แล้วก็ระมัดระวังคนในบ้านให้ดีนะครับ อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับ ยังคงทรงตัวได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นช่วงเหมือนเรากำลังจะเริ่มต้นแบบก้าวใหม่ในชีวิต หรือเริ่มต้นใหม่ในชีวิต มันจะรู้สึกอย่างนี้อยู่ประมาณเดือนมิถุนาจนถึงกลางเดือนถัดไป ก็คือกลางเดือนหน้านะครับ ประมาณเดือนครึ่ง หลังจากนั้นเราจะเริ่มจับต้นชนปลายถูก อะไรก็ตามที่มันติดขัดอยู่ในใจเรา เราจะได้คำตอบภายในเดือนนี้ครับ ต่อไปเรามาดูลัคนาราศีกุมกัน ลัคนาราศีกุมเนี่ยลาภลอยมีโอกาสสูงมาก คำว่าลาภลอยคืออยู่ดีๆอาจจะได้ของได้ของขวัญได้ของกำนันได้ความรู้ได้โอกาสถึกเลขถึกเบอร์เสียเป็นไปได้หมด ก็คือได้สิ่งมีค่าของมีค่าต่างๆ มาโดยไม่ได้ตั้งใจตลอดทั้งเดือน การเงินดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆทั้งเดือนเลยนะครับ การเงินดีทั้งเดือน ถ้าสมมติว่าใครอยากจะยื่นกู้อยากได้บ้านอยากได้รถอย่างเงี้ยนะครับ มีเกณฑ์จะได้รับการอนุมัติสูงมาก รวมถึงคนที่อยากจะเอาเงินไปรีไฟแนนซ์หรือว่ายื่นกู้เพื่อทำธุรกิจ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะแบบอนุมัติสูงมากนะครับ ดวงมีเกณฑ์จะเป็นหนี้สูง แต่เป็นหนี้ที่จะทำให้เรางอกเงยงอกงาม และต่อยอดในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนคนที่มีแฟนในช่วงนี้แฟนเนี่ยรู้สึกว่าแฟนของเราเนี่ยจะติดเพื่อนมากขึ้น เข้าสังคมมากขึ้นทำให้เจอกันน้อยลง แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันหรือว่าน้อยใจกันเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะ แต่เรื่องอื่นอาจารย์ไม่ได้ห่วงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างดีเลยครับ มาดูลัคนาราศีมีนว่ามิถุนายนนี้ดวงจะเป็นอย่างไร ลัคนาราศีมีนนะ ดวงดีดวงจักรพรรดิลูกพญานาหมื่นมาก ทั้งเดือนนี้คนจะสนับสนุนดีมาก ทั้งเดือนนี้เงินจะไหลมาดีมาก ทั้งเดือนนี้โชคลาภหลั่งไหลมาดีมาก ทั้งเดือนมิถุนายนนี้เพื่อนฝูงก็สนับสนุนดีมาก เงินทับตัวทั้งเดือนนะครับ คิดอะไรก็ได้ คิดเงินได้เงิน คิดอยากได้งานได้งาน คือเป็นช่วงจังหวะที่ฟ้าเปิดแล้วก็เทวดาฟ้าดินอินพรหม เทพไทเทวาเนี่ยท่านอยู่ข้างๆถ้าช่วงนี้ทำบุญหรือว่าไปขอพรช่วงนี้โอกาสสำเร็จสมหวังค่อนข้างสูงเลยนะครับสูงมากๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคนที่ทำงานไม่ว่าทำงานด้านใดก็ตามเนี่ยคุณจะมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานของตัวเองเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นด้วยทำให้โอกาสไหลมาเทมาตลอดทั้งเดือนเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนนี้ถ้าลัคนาราศีมีนนะตั้งใจมีสติมีความเพียรความเพียรความขยันทั้งหมดไม่สูญเปล่าและจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาสหลั่งไหลมาไม่ขาดสายยินดีกับลัคนาราศีมีนด้วยนะครับแล้วก็นี่คือทั้งหมด12ราศีที่อาจารย์พูดไปแล้วก็ย้ำเตือนกันว่าจักรพรรดิเทวาลัยของเราลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับในปีนี้นะครับปีแรกในการทำพิธีไหว้ครูครั้งแรกเราจะไหว้ครูในช่วงเดือน ที่เป็นงานคเนศจตุรถีเป็นงานใหญ่มากนอกจากไหว้ครูแล้วก็จัดงานคเนศจตุรถีด้วยก็ติดตามที่จักรพรรดิเทวาลัยและท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่ว่าราศีใดขอให้ดวงดีทุกคนเลยนะครับ